สวัสดีค่ะ เอ่อ เพื่อนๆทุกคนนะคะ คือ วันนี้ค่ะ คือแบบว่าแอนนะคะ สงบกว่าวันอื่นๆที่ผ่านมาเลยอะค่ะ เอ่อ พอนั่งไปได้สักพักนะคะ พัก ไม่รู้กี่นาทีอะค่ะ ก็รู้สึกเหมือนกับประมาณว่า เหมือนแบบ หัวใจเหมือนมันเต้นแรงอะค่ะ แล้วเหมือนรู้สึกว่าเหมือนหายใจเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนลมหายใจมันชัดขึ้น อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ลมสั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ลมสั้นหรือเปล่า ต้องถามตัวเองนะมันเร็วขึ้นมันสั้นไหมมันสั้นขนาดไหนถ้าเป็นลมสั้นนะลมหายใจลมหายใจมันจะนิดเดียวเข้านิดเดียวออกทีนี้ถ้ามันมันเป็นลักษณะถี่และเร็วเนี่ยก็ให้รู้ตามเป็นความเป็นจริงเพราะฉะนั้นหน้าที่เราอยู่ที่รู้ความนานของเขาและบัญญัติว่าสั้นบัญญัติว่ายาวเนี่ยจริงๆมันเป็นเพียงแค่พยัญชนะให้เรารู้ตามความเป็นจริงเท่านั้นเองของสภาพกาลเวลาฉะนั้นคำว่ายาวเนี่ยคือลมหายใจปกติมันจะสั้นเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ต่างกันเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องเราที่จะไปเปรียบเทียบใช่ไหมในเบื้องต้นทีนี้ถ้าเราทำถูกมาตรงนั้นเนี่ยการรู้ความยาวนานเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสงบลมสั้นสภาพลมสั้นเนี่ยเรื่องสั้นมากหน้าที่เราก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นหน้าที่ระหว่างลมยาวกับลมสั้นหน้าที่เดียวกันก็คือรู้ความนานของเขาเราไม่ต้องไปกำหนดว่าอันนี้ยาวอันนี้สั้นรู้ตามเป็นความเป็นจริงนะแล้วอาการที่สงบขึ้นเนี่ยก็เกิดจากเราไม่เราไม่ถอนเนี่ยไม่ถอนความเพียรทำต่อเนื่องวันนี้วันที่อะไหรแล้วหนูวันนี้วันที่สามที่สี่ใช่ไหมหนูเข้ามาช้ากว่าสมาชิกอื่นก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเบื้องต้นนะยินดีด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ฟุ้งเยอะใช่ไหมทั้งที่ทำอานาปานสติมานานมากนะเป็นสิบปี
เป็นสิบปีค่ะ อ่า
นั่นสิ
สอง ที่นั่ง ที่นั่ง สองสาม รอบที่แล้วอะค่ะ หนูนั่งจริงๆแค่ชั่วโมงเดียวด้วยซ้ำค่ะ อีกชั่วโมงหนึ่งเจ็บขา แต่ว่าวัน วันนี้นั่งได้ตลอดค่ะ แล้วพอต่อจากเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังใช่ไหมคะ ที่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมันเร็วขึ้น แล้วสักพักนึงอะค่ะ เหมือนมันลมมันราบเรียบ ราบเรียบกว่าเดิมอะค่ะ
อืม อืม ก็นั่นแหละตามความเป็นจริงเลย แสดงว่าตอนที่กระชากเร็วนะ ก็จิตยังไม่ปรับเข้านะเกิดความ กังวลภายในลึกๆเพราะมันเปลี่ยนสภาพที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต แต่ตอนที่ปรับเข้าเนี่ยก็แสดงว่าจิตมันไม่ได้ไปนันทิไม่ได้ไปกอดอารมณ์มันปล่อย ก็จะเข้าสู่ลมหายใจที่เป็นลมหายใจอัตโนมัติ ลมหายใจปกตินะแล้วก็เจือด้วยความสงบ ตัวปัญญาก็คือตัวปัญญารู้ลำดับของเขา ตรงนี้ปัญญากำกับ แล้วก็ตัวรู้ลำดับไปตามลำดับเนี่ย ตอนที่นามรูปปริเฉทญาณเกิด สติปัฏฐานเกิดเนี่ย ตัวลำดับเนี่ยก็เป็นปัญญาในการรู้เหตุและปัจจัยซึ่งเป็นจุดหมายสำคัญ นะไม่ใช่ผลที่เกิดขึ้นเป็นจุดหมาย นะแล้วก็รู้เหตุไปตามลำดับว่าทำเหตุผลเกิด ยกผลขึ้นเป็นเหตุ ทำเหตุนั้นต่อไปผลวัตถุ ที่ละเอียดขึ้นก็เกิดนี่หน้าที่เป็นอย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้น วิธีการที่เราทำจะไม่ใช่สมาธิหัวตอ นะ จะไม่ใช่สมาธิที่เขากล่าวกันว่าอย่าทำอย่าทำนะเป็นความสำคัญผิด เข้าใจผิด ของผู้ที่ไม่เคยสัมผัส อย่างนี้ถ้าเราสัมผัสแล้วเนี่ยให้รู้ ว่าผลไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเหตุ เหตุที่กอดกันไว้เกี่ยวกันไว้สัมพันธ์กันมาเป็นตามลำดับตัวเนี้ย จะเจริญไปเป็น ปัจจัยปริหายานหรือญาณที่กำหนดรู้เหตุและปัจจัย กำกับตัวรู้ว่าไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา นะอันนี้มี อรรถกถารองรับนะ ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าตอนวัตถุที่เก้านั้นน่ะคือเอโกทิภาวะ ซึ่งอีกไม่ไกลนะอีกไม่ไกล ทำมันได้แค่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราลัดสั้นตรงได้ขนาดนี้เนี่ยให้รู้เลยว่าวิธีการนี้ตรงมากๆเป็นพุทธเจตนาจริงๆ ศรัทธาในตถาคตโพธิศรัทธาก็ปักแน่นขึ้น ความเพียรเนี่ยก็จะต่อเนื่องขึ้นเพราะเห็นเพราะรู้ และที่สำคัญไม่ใช่เห็นไม่ใช่แค่เห็นไม่ใช่แค่รู้ แต่เป็นการสัมผัสได้จริง ปรากฏจริง นี่แหละเนี่ยสำคัญ อินทรีย์ก็ถูกตั้งขึ้น ความเป็นใหญ่ในศรัทธาในวิริยะในสติในสมาธิในปัญญาก็มาเป็นตามลำดับ ตัวโพธิปักขิยธรรมเนี่ยก็จะเจริญขึ้น จากการมีอิทธิบาทคือไม่ยอมแพ้นะถามหนูที่ไรก็บอกว่าหนูไม่ยอมค่ะ เจ็บยังไงหนูก็จะทนทำมาสิบปีไม่เคยสงบตอนนี้มาจับความสงบได้ นี่ หนูจะต้องเป็นคนที่เห็นชัดนะว่าวิธีการที่ถูกตรงเนี่ย แตกต่างกับวิธีทั่วไป ผลย่อมแตกต่างกัน อันนี้ จะเป็นพยานบุคคลนะ ชี้ได้นะรู้ได้ชัดด้วยตัวเอง อย่าง หนูเนี่ยได้ยินเรื่องอาทานะเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วแต่ก็ ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อยังไม่ได้ลองทำเพิ่งมาลองทำเมื่อกี่วันสี่วัน นะผลก็จะ อืมนั่นแหละ ทำต่อนะ อิทธิบาทก็จะละเอียดขึ้นรอบของอิทธิบาทก็จะหมุนละเอียดขึ้น นะ เรียบขึ้น อินทรีย์ก็จะก่อตัว นะพัฒนาขึ้นไปสู่พละนะ ไปสู่โพชฌงค์ในที่สุด โดยมีมรรคในองค์แปดเนี่ยในชีวิตประจำวันประคองไว้อยู่ ก็อนุโมทนาเนาะ จะกล่าวอะไรหน่อยไหม
ก็คือทำมาสิบปีจริงๆค่ะ ก็เพิ่งรู้สึกว่าวันเนี้ยค่ะ เห็นผล มากที่สุดอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ต้องขอบขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
อืม
เมื่อกี้รู้สึก เมื่อกี้รู้สึกที่หัวใจเหมือนแบบตอนที่มันลมหายใจมันเร็วขึ้นนะคะ เหมือน มันรู้สึกที่หัวใจเหมือนหัวใจมัน มันเต้นนะคะ
อืม นะความละเอียดปรากฏนะเพราะว่ากำลังจะผ่านอุปกิเลสสิบแปด จำได้เนาะ ถ้าผ่านไปตรงนั้นความสงบก็จะเรียบเลยทีนี้ นั่นพระสารีบุตรบอกไว้หมดแล้วในขั้นตอนว่าจะเจออะไร นะ เพราะฉะนั้น หัวใจเต้นกังวลไหมถ้าวางปุ๊บก็เรียบเลยทีนี้ไม่ติดข้องในชีวิต
ตอนนั้นไม่ได้กังวลนะคะ แต่ว่ามันรู้สึก ที่หัวใจเองเฉยๆเองอะค่ะ
ก็มันไอความกังวลมันเป็นสังขารที่มันปรากฏ บางทีเราก็ไม่รู้นะ มันจิตเดียว นะทีนี้ เราเนี่ยไปเพลินกับมันหรือเปล่าใช่ไหมถ้าไม่เพลินก็กลับมาที่งาน ถ้าเพลินก็หลงในอารมณ์แค่นั้น นั้นการกลับมาที่งานเนี่ยก็คือกิจในทุกขสมุทัย ก็คือประหารเนี่ยประหารกิจทำงานไม่เพลิดเพลินไม่นันทิ ไม่ราคะปรากฏเนี่ยก็คือการละนันทินั่นแหละ ละไปเรื่อยละไปเรื่อยมันก็ดับ เนี่ยเป็นความชำนาญ ทำต่อเนี่ยอีกไม่กี่บัลลังก์นะ เพราะว่าทำมานานแล้วเนี่ยต่อเนื่องมานานเนี่ยไอตัวตบะที่เคยทำไว้สิบปีอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาประชุม นะประชุมในที่เนี้ยเขาจะจัดเรียงใหม่ ด้วยความรู้เท่าทัน โดยมีกัลยาณมิตรที่รู้รู้หนทางเนี่ย คอยขนาบอยู่ เนี่ยเป็นวิธีการเรียนในพระศาสนานี้ ศาสนานี้ไม่ใช่สอนแค่ตัวหนังสือ หรือสอนแค่พยัญชนะ หรือสอนแค่ระดับความเข้าใจ แต่ศาสนานี้สอนลงไปถึงสภาพประจักษ์ตามความเป็นจริง เป็นกิจในอริยสัจเป็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐ โดยพ้นพยัญชนะ ในเหตุนี้ เป็นการเรียนรู้ขันธ์ห้า ด้วยการเรียนรู้การระงับการดับ ในขันธ์ที่หยาบ เพื่อเห็นขันธ์ที่ละเอียดขึ้นไป วิธีการ ศึกษาในพระศาสนาเนี่ยคำว่าศึกษาในที่นี้ ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ ศึกษาในที่นี้บาลีว่าสิกขา สิกขาเนี่ยหมายถึง รวมทั้ง ตัวพยัญชนะที่ท่องไว้ รวมทั้งความเข้าใจและก็รวมทั้งเชิงประจักษ์ แม่อนุโมทนา ก็มีหลายๆท่านนะที่ทำต่อเนื่องนะก็หลังไมค์มาก็มีสภาวะที่ก้าวหน้าชัดเจน ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยพูดหน้าไมค์เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็หลังไมค์ก็ได้ ขอให้ทำตรงเข้าใจชัดแล้วก็ทำต่อเนื่องผลเกิดแน่นอน เป็นวิธีที่ลัดสั้นตรงสุด
ก็ตั้งแต่ช่วงนี้ที่มาทำสมาธิกับอาจารย์นะคะ รู้สึกว่า อารมณ์แบบ กิเลสอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันเบาบางลงแบบ แบบรู้สึกแบบ ไม่ได้อยากไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ค่ะ รู้สึกเฉยๆอะค่ะ <chuckles>
อืม อืม ที่ผ่านมาเป็นอานาปานสติที่ขี่ม้า รอบเมืองอยู่ไม่เข้าเมืองสักที แต่กำลังตรงนั้นก็มีนะก็อย่างที่บอกว่ามีตบะสั่งสมอยู่สิบปี เดี๋ยวว่าประชุมเนี่ยก็จะชัดขึ้น ทั่วไปเนี่ยวิธีการที่เขาบอกเป็นอานาปานสติอานาปานสติเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ลูกคำอานาปานสติเท่านั้น ถึงขนาดที่สำคัญตนว่าการทำสมาธิไม่ต้องทำเนี่ย มันเป็นการเห็นที่วิปลาสมากในศาสนาไม่เคยเกิดในประวัติศาสตร์ เพิ่งเกิดเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา ในประวัติศาสตร์เราเนี่ย ในศาสนาไม่ว่าจะเป็นประเทศเราพม่าศรีลังกา สามจุดที่เป็นเถรวาท เขามีแต่สรรเสริญจิตตสิกขาว่าเป็นธรรมยิ่ง เป็นอุตริมนุสธรรม เป็นอาคตจิต ทุกวันนี้เนี่ยเราบ่อนทำลายกัน ด้วยความโง่เขลา ไม่รู้ นี่ศาสนาเป็นอย่างนี้นะ นะ กลับมาทำที่ตัวเอง ทำไปตามลำดับที่พระเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนั่นแหละ แล้วก็เหมือนเดิม ไม่ต้องคิดจะสอนใคร ไม่ต้องคิดจะบอกใคร ไม่ต้องคิดที่จะเชิญใครไม่ต้องคิดที่จะนำใคร เอาตัวเอง เอาตัวเองให้ชัดก่อน ไปถึงวัตถุที่เก้า ไปถึงวัตถุที่สิบ สิบเอ็ด รู้เหตุปัจจัยชัดเข้าถูก ไม่หลงทาง เข้าถูกหมายถึงรู้ลำดับชัด ว่าเหตุเกิดจากอะไรปัจจัยคืออะไร ตรงนั้นนะ เห็นความเสื่อมไปเห็นความสลายไปของธาตุขันธ์ เห็นความดับ เป็นสมาสนญาณประกอบ นั้นญาณหลักสามญาณเนี่ยไล่ตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณ คือการเห็นรูปนามตามความจริงไม่ใช่บุคคลเราเขา หรือจะเรียกอีกมุมหนึ่งก็คือสติปัฏฐานเกิด อันนี้เป็นญาณแรก ก็เหมือนนายช่างกลึงมือนายช่างกลึง ไม่ใช่ใครไปหายใจ นี่อันแรกความรู้อันแรก เข้าสู่ลำดับที่เก้าคืออะไรก็คือกายกับจิตมันแยกจากกัน เพราะอะไรเพราะกายที่เป็นรูปหยาบเนี่ยมันดับ มันระงับไปนะ ก็เหลือ นามกายนามกายก็ดับอีก ก็เลยเห็นรูป ดับนามดับ นามกายดับนะเหลือที่เหลืออยู่คือวิญญาณ ตรงนั้นนั่นคืออย่างแรกรู้รูปนามชัด นะ การรู้ลำดับเรียกว่ารู้ปัจจัยรู้เหตุและปัจจัยตัวนี้จะประคองเป็นปัญญาแท้ในศาสนา ไม่ใช่ไปติดที่ผล แต่รู้เหตุนั่นเองมันเป็นปัญญารู้แจ้งในเหตุปัญญาตัวนั้น ก็จะมีสภาพอัตโนมัติไม่มีบุคคลเข้าไปรู้ ไอ้ตัวอัตตามันก็บาง นี่สำคัญ แต่ถ้าไปรู้ด้วยอัตตามันก็กอดอัตตาล้อมความรู้นั้นไว้ล้อมความว่างนั้นไว้ อันนี้ไม่ใช่ทางในที่สุดแล้วเนี่ยญาณที่สามปรากฏก็คืออะไร การรู้ว่ามันเสื่อมสลายไป มันกอดยึดไม่ได้ความคลายมันก็ปรากฏอย่างที่หนูบอกว่ากิเลสมันมันบางลง กับตบะธรรมนาม เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะบอกใครอ่ะ หรือว่าขวนขวายที่จะช่วยคนอื่นเนี่ยต้องเข้าเก้าสิบ สิบเอ็ดให้ได้ นะวัตถุเก้าสิบ สิบเอ็ดเป็นจุดนัดพบ พระเจ้าใช้คำว่าธรรมเอกที่ผุดขึ้น หรือแปลเป็นไทยใช้คำว่า จะใช้คำว่าเห็นธรรมก็ได้ เนี่ยสำคัญ แล้วเราอยู่ในห้องนี้ทำต่อเนื่องไปเนี่ย มันไม่ไกลนะ บางคนก็เข้าไปแล้วนะ ในที่เนี้ย งั้น ใช้เวลาไม่นาน งั้นผู้ใหม่เนี่ย จะต้องสอบถามให้มั่นใจนะว่าวิธีการตรงไหมใช่ไหม ถ้าตรงแล้วทำต่อเนื่องไม่หยุดนะ อย่างน้องแอนนี่บ่นทุกวันนะช่วงแรกๆสามวันแรก ไม่สงบเลยค่ะ นะ เพราะอะไร เพราะวัวมันยังไม่เชื่อง วัวที่ถูกปักถูกล่ามด้วยเชือกคือสติ ถูกปักด้วยอานาปานสติคือกรรมฐานเสา เสาเสาหลัก คือปลายจมูกนั่นแหละ คล้อง วัวไว้วัวมันก็หมุนอยู่รอบโดยรอบ มันยังไม่เชื่อมันก็ดีดดิ้น ก็ฟุ้ง ทีนี้ถ้าเรามีความสงบพอเนี่ยเราแค่รู้ความฟุ้งนั้นกลับมาที่ลม ความฟุ้งนั้นมันหายเลยทันที เจ็บปวดเมื่อยก็เหมือนกันหลักเดียวกัน ก็คือวิธีการรู้อย่างแท้จริงนั่นเองคำว่ารู้ในที่นี้ก็คือรู้โดยที่ ไม่ได้ไปเกาะเกี่ยวกับ สิ่งที่ปรากฏทุกข์ที่ปรากฏรู้ที่เป็นปริญญากิจเนี่ยเป็นกิจอริยสัจ ข้อแรกนั่นเอง เนี่ย ทำอย่างนี้ได้ให้รู้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยสัจจญาณปรากฏ หนึ่งในรอบสามอาการสิบสองปรากฏ ในทุกขสัจ กิจในทุกขสัจถูกทำงานก็คือถูกกำหนดรู้ที่เป็นปริญญากิจทำงาน ขณะที่ลมรู้ลมเข้าไปประหาร ตัวตัณหาหรือความเพลิดเพลินได้นั้นนะตอนนั้นน่ะ สัจจญาณกับกิจญาณของทุกขสมุทัยก็ปรากฏ เราต้องรู้ตลอด เพราะฉะนั้น ถนนสายนี้ฝึกรู้อย่างเดียว รู้อย่างรู้จริงๆนะไม่ใช่รู้มั่ว การเจริญภาวนาหรืออานาปานสติเนี่ย ก็เป็นสัจจญาณ ในขณะที่เจริญ ก็เป็นกิจญาณก็รู้ เจริญแล้วก็รู้ รู้ทุกข์แล้วก็รู้ รู้การประหารทุกข์ในลำดับวัตถุต่างๆก็รู้ อันนี้เขาเรียกกัตญาณนะรอบที่สาม การระงับก็รู้ ระงับดับไปตามลำดับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ารอบสามอาการสิบสอง นี่คนที่จะบรรลุธรรมเนี่ย รอบสามอาการสิบสองเนี่ยจะหมุนเป็นปกติจะรู้เป็นปกติโดยรอบจนกระทั่งเป็นอัตโนมัติ มีความชัดขึ้นไปตามลำดับ อยู่ที่ไหนก็อยู่ในหนึ่งถึงสิบหกนี่แหละ อยู่ในอานาปานสติที่ใช้ลมนี่แหละเป็นเครื่องพาไป นั้นจึงสมดังที่พระเจ้าทรงตรัส อานาปานสติทำให้มากเจริญให้มากทำให้สติปัฏฐานบริบูรณ์ สติปัฏฐานเนี่ยทำให้มากเจริญให้มากทำให้โพชฌงค์บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดทำให้มากเจริญให้มากทำให้วิชาทั้งหมดบริบูรณ์ ทำตรงเนี่ยเราไม่ได้หาจากนิพพาน ไม่ไกล ทำต่อนะ วันนี้ มีท่านใดจะถามเพิ่มไหมครับถ้าไม่มีเนี่ย เราพักผ่อนนะพบกันใหม่ตีสี่ มีไหมเอ่ย อนุโมทนานะ แยกย้ายใครท่านไหนจะนั่งต่อก็เชิญ ต่อไป
ขอบพระคุณมากค่ะ สาธุค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ สาธุสาธุค่ะ และอนุโมทนากับทุกท่านด้วยค่ะ